ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำ เว็บขุดบิตคอยนะครับ ใช้มือถือก็ได้นะครับผมใช้ PC ก็ได้ แค่สมัครทิ้งไว้ก็ได้ตังค์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ถ้ากดตามลิงก์ด้านล่างก็จะขึ้นมา หน้านี้นะครับ ให้กดปิด ไปแล้วก็มาสมัคร เลื่อนลงนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่านี่ครับ ตรงที่สมัครเสร็จ ทางเว็บก็จะพาเข้าไปในระบบนะครับ หน้าระบบหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ในระบบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เราสามารถออกไปทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะสมัครเสร็จแล้ว เราก็ออก กดออกได้เลย ก็มี เพิ่มแรงขุด เราสามารถเพิ่มแรงขุดได้นะครับ มี2ทาง 2 วิธีทำ วิธีที่1ก็ เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนมาเอา เอ้ยไม่ใช่ มาตรงรับคอมมิชชั่นนี่นะครับ แล้วก็เอาโค้ดตรงนี้ไปให้เพื่อน เอาลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนดาวมาติดเขาเรียกอะไรมาสมัครในลิงก์ของเรา แล้วเราก็ สามารถตอนนี้ผมมีเพื่อนมาสมัคร 14 คน เราพอมีเพื่อนมาสมัครแล้วก็ มาตรงลุ้นโชคครับผม พอมาตรงลุ้นโชคปุ๊บ เรามากดหมุนได้ครับ หมุนเพิ่มแรงขุดได้ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีใครมาสมัคร ผมหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่2 มาตรง Power Shop นะครับ ตรงนี้จะมีให้รับฟรีอยู่ทุกๆ1ชั่วโมงมารับฟรีตรงนี้ได้นะครับ ผมก็มารับฟรีตรงนี้แหละทุกๆ1ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปให้ดูตอนที่ว่าเวลาถึงแล้วนะครับ
8 7 6 บอกขยายหมดแล้วตรงตรง รวบรวมสิบถึงแล้ว
เนี่ยได้แล้ว
ได้ปะ ผมก็ขึ้นนะเมื่อกี้
มันก็จะขุดไวขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมได้300กว่าบาทแล้ว แล้ววิธีการถอน มาถอนตรงนี้นะครับผมโอน BTC นี่นะครับ นี่ครับ ขั้นต่ำของ เขาที่เขาให้โอนนะครับ 432 บาท เป็นขั้นต่ำนะครับ ผมก็จะถอนได้แล้วนี่ แล้ววิธีการ ถอนไปที่ไหน เราต้องมีกระเป๋า BTC ก่อนนะครับ แล้วก็เอาโค้ดกระเป๋าอะมาใส่ตรงนี้ ที่อยู่ผู้รับนี่ครับ เอามาใส่ตรงนี้ ถึงจะถอนได้นะครับ ถ้าใครยัง ไม่ได้สมัครกระเป๋าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กระเป๋าไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าลิงก์นั้นแล้วไปสมัครได้เลย แล้วก็เอาโค้ด ถ้าใครเอาโค้ดไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเอาโค้ดตรงนี้มานะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม สวัสดีครับ